ของมันวางอยู่หน้าบ้านฉันมันก็คือของบ้านฉันแกไม่มีสิทธิ์มาหยิบถึงฉันจะทิ้งแล้วแกก็เอาไปไม่ได้ถ้าฉันไม่อนุญาตอย่างเงี้ยมันเรียกว่าคนขี้ขโมยเข้าใจไหม
ฉันไม่ได้ขโมยฉันไม่ได้ขโมย
ยังจะมาเถียงอีก ถ้าไม่ขโมยแล้วอะไรมันอยู่ในถุงของแกเนี่ยหลักฐานชัดๆเอาออกมาเดี๋ยวนี้ฉันไม่ให้
ก็เพราะว่าสังคมมีคนแบบคุณนี่ไงโง่เชื่อคนง่าย ไม่น่าล่ะถึงโดนพวกมิจฉาชีพมันหลอกเอาโดยไม่รู้ตัวและไอ้ลุงเนี่ย เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้พวกเนี้ยชอบแฝงตัวมาทำให้น่าสงสาร
ไม่ได้
ลุงขอเบิกเงินก่อนลุงนะพนม ลุงเอาเงินไปกินข้าวลุงหิวข้าวนะพนม
ไม่ต้องพูด ถ้าฉันให้เงินแกเนี่ยมันก็เสียระบบของฉันหมด ทำงานยังไม่ถึงเดือนเนี่ยอยู่ดีมาขอเบิกเงินก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเข้าใจไหม ฮะแกมีงานทำเนี่ยก็ดีอยู่แล้วต่อไปนี้เนี่ยห้ามมาพูดเรื่องเงินกับฉันอีกเข้าใจไหม เข้าใจไหมแก ทำงานไปไม่งั้นฉันจะไล่แกออก เฮ้ย
ไอ้แก นี่แกทำอะไรของแกขโมยของฉันเหรอ
เปล่า ผมเห็นขวดมันว่างๆกันแล้วหยิบเก็บไปใช้ละ
แล้วมันเรื่องอะไรของแกที่แกจะต้องมาหยิบของฉันไปของมันวางอยู่หน้าบ้านฉันมันก็คือของบ้านฉันแกไม่มีสิทธิ์มาหยิบถึงฉันจะทิ้งแล้วแกก็เอาไปไม่ได้ถ้าฉันไม่อนุญาตอย่างเงี้ยมันเรียกว่าคนขี้ขโมยเข้าใจไหม
ฉันไม่ได้คนขโมยฉันไม่ได้ขโมย
ยังจะมาเถียงอีก ถ้าไม่ขโมยแล้วอะไรมันอยู่ในถุงของแกเนี่ยหลักฐานชัดๆเอาออกมาเดี๋ยวนี้ฉันไม่ให้ บอกให้เอาออกมาเอาคืนฉันมา เร็วๆ เอาออกมาให้ครบนะของฉันมีกี่ขวดอะ มีอีก นี่เอาออกมา ไปของแกแค่นี้
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วไม่ต้องมาอีกนะ
จ้ะ
ขโมยชัดๆ โอ้ย
สวัสดีค่ะเจ๊
จ้าคนสวย รับอะไรดีจ้า
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อืม ลุงคะ ลุงกำลังมองหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อลุงหานมอะที่ราคาเจ็ดบาทอะ
เจ็ดบาทเหรอคะ มันไม่มีหรอกค่ะลุง มีแต่กล่องละสิบบาทขึ้นไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
เอ่อเดี๋ยวนะคะลุง เอาเป็นว่าถ้าลุงอยากจะกินอะไรเนี่ย ลุงหยิบได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจ่ายเงินให้เองค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเกรงใจ
ไม่เป็นไรค่ะลุง งั้นเดี๋ยวหนูหยิบให้เองนะคะ ลุง เอาน้ำด้วย เอาขนมด้วยนะคะลุง ลุงคะ อันนี้ถือไว้ค่ะ เดี๋ยวหยิบให้ค่ะ อ่าไปค่ะ ไปคิดเงินกันดีกว่า ค่อยๆเดินนะคะ เจ๊คิดเงินด้วยจ้า
ของลุงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ รวมหมดเลยค่ะ
นี่คุณไปใจดีกับแกทำไม ทำแบบนี้ก็เคยตัวกันพอดี อีกหน่อยก็ค่อยจ้องแต่จะให้คนอื่นซื้อให้กิน ไม่รู้จักทำมาหากินเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ๊ ลุงเขาไม่ได้เรียกร้องอะไร หนูเป็นคนซื้อให้ลุงเองต่างหากนะคะ
ก็เพราะว่าสังคมมีคนแบบคุณนี่ไง โง่ เชื่อคนง่าย ไม่น่าล่ะ ถึงโดนพวกมิจฉาชีพมันหลอกเอาโดยไม่รู้ตัว แล้วไอ้ลุงเนี่ย เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ พวกเนี้ยชอบแฝงตัวมาทำให้น่าสงสาร ลองเงิน หลอกกินของคนอื่นน่ะ
เจ๊คะ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ ก็ลุงเขาน่าสงสารจริงๆนี่คะ เอาเป็นว่าหนูซื้อให้ลุงแล้วหนูสบายใจก็พอค่ะ ไม่ได้ทำให้ใครเขาเดือดร้อน คิดเงินดีกว่าค่ะ เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบ เตือนแล้วนะ ไม่เชื่อก็ตามใจ ถ้าโดนหลอกแล้วอย่ามาร้องขอความช่วยเหลือแล้วกัน ช่วงเนี้ยมิจฉาชีพเยอะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะลุงหนูให้
ขอบใจนะลูก
ไปค่ะ เดี๋ยวหนูออกไปส่งข้างนอกค่ะ
อย่าให้เห็นอีกนะเที่ยวหน้ามาหลอกคนอื่นอีก
เจ๊ก็
โง่จริงๆ โดนหลอกแล้วยังไม่รู้ตัวอีกเอ้ยหน้าตาดีซะเปล่า <laughs> นึกว่าฉลาดอะสิ เนี่ยฉลาดกว่า รู้ทันหรอกนะ
นั่งค่ะลุงค่อยๆนั่งนะคะ นี่ของลุงหมดเลยนะคะ ลุงกินเยอะๆเลยนะคะ กินให้อิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยแกะดีกว่าค่ะ
ขอบใจหนูนะ ขอบใจหนูมากนะ ขอให้หนูจงเจริญเจริญนะ
ค่ะลุง ก็หนูเห็นว่าลุงหิว แล้วลุงก็ไม่มีเงิน ถ้าหนูไม่ช่วยเนี่ย ก็ดูใจดำเกินไปนะคะ
อืม ถ้าสังคมนะ มีคนแบบหนูเยอะๆเนี่ย ก็ดีดีนะ
<laughs> ลุงคะ สังคมเนี่ยมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขา แต่ถ้าคนไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แต่หนูเชื่อนะคะ ว่าคนที่ทำดีก็มักจะได้ผลดีตอบแทนเสมอ แล้วนี่บ้านลุงอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อ๋อบ้านลุงไม่มีหรอกลุงนอนอาศัยอยู่ใต้สะพานลอย หากินไปวันๆ
แบบนี้ลุงก็ลำบากแย่นะสิคะ
ไม่ไม่ลำบากหรอกลุงมีงานทำ พรุ่งนี้ก็เงินเดือนก็ออกแล้ว
อ๋อ อ่ะลุงคะเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ หนูพอมีเงินติดตัวนิดหน่อย ลุงเก็บเอาไว้นะคะ เผื่อว่าจะไปซื้อข้าวกินในมื้อต่อๆไปนะคะ ลุงเก็บไว้ค่ะ
ไม่เอาหรอกขอบใจหนูมากนะ เอาเงินหนูเก็บไว้เถอะอย่าทำให้ลุงเป็นคนดูคนไม่มีค่าเลยนะหนู
ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ลุงก็แล้วกันนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
หนู
ค่ะลุง
ตามตังหล่นแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เงินหนูแล้วค่ะลุง ใครทำหล่นไว้ตอนไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่าอันนี้ลุงเก็บได้ ลุงก็เป็นเจ้าของ เก็บไว้เถอะนะคะ หนูขอตัวนะคะลุง สวัสดีค่ะ